สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่สามารถช่วยให้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของคุณนะคะ ให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเพิ่มความจำตัวเครื่องนั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้ก็คือตัว OTG USB Flash Disk นั่นเอง ตัวนี้จะต่างจากสาย USB OTG นะคะ ต่างกันตรงที่ตัวนี้นะคะจะมีความจำอยู่ที่ตัวมันเองเลยนะคะ เหมือนกับ Memory Card นะคะ อย่างตัวนี้จะมีความจำอยู่ที่ 16 กิกนะคะ ซึ่งเวลาใช้งานนะคะ คุณไม่ต้องถอด Memory Card ออกนะคะ เพียงแค่เอาตัวนี้นะคะ OTG USB Flash Disk นะคะ เสียบเข้าไปกับช่องรูชาร์จของตัวมือถือได้เลยนะคะ แล้วมือถือก็จะทำการอ่านอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราสามารถถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไฟล์เพลงวิดีโอนะคะ หรือว่าแอปต่างๆนะคะ ไปเก็บที่ตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ หรือจะไว้ใช้ลงดูหนังฟังเพลงนะคะ เวลาใช้ก็เสียบต่อกับตัวโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ OTG USB Flash Disk นะคะตัวนี้นะคะจะมี2ด้านด้วยกันนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะจะเป็นหัว USB นะคะ จะเป็นลักษณะตัวเมียนะคะ ใช้สำหรับเสียบเข้ากับอุปกรณ์ USB นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นหัว Micro USB นะคะ เพื่อเสียบเข้ากับอุปกรณ์ Android ของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จะมีความจำอยู่ในตัวนี้เลยนะคะ เวลาใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแต่คุณนำเอาสมาร์ทโฟนมานะคะ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะคะ ตรงที่ชาร์จเนี่ยนะคะ เสียบเข้าไปเลย นี่นะคะ มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อ USB แล้วนะคะ แล้วตัวเครื่องก็จะทำการอ่านตัวนี้ OTG ตัวนี้อัตโนมัตินะคะ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วนะคะ ว่ามีความจำที่ตัวเครื่องนะคะ ความจำที่ Memory Card นะคะ แล้วก็ความจำที่ตัว OTG USB Flash Disk ตัวนี้นะคะ วิธีใช้งานก็เหมือนกับ Memory Card ตัวหนึ่งนะคะ คุณสามารถถ่ายโอนข้อมูล จากตัวนี้นะคะ จากตัวเครื่องหรือว่าจาก Memory Card ที่อยู่ในตัวเครื่องนะคะ เข้ามาตรงที่ ตัวนี้นะคะ มันจะขึ้นว่า USB A เนี่ยนะคะ สามารถย้ายข้อมูลได้เลยนะคะ ก็เป็นการสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้ตัวสมาร์ทโฟนที่เราไม่สามารถที่จะถอดฝาหลัง หรือว่าถอด memory card ออกได้นะคะ ช่วยเพิ่มความจำเครื่องได้นะคะ โอเค มาดูความแตกต่างของ flash drive กับ OTG USB Flash Disk ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น flash drive นะคะ จะมีแค่หัวที่เป็น USB แค่นั้นเองนะคะ จะไม่มีฝั่งที่ใช้ต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของเรานะคะ มีความจำในตัวนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอามาใช้เชื่อมกับตัวนี้ได้นะคะ ถ้าจะใช้ USB ตัวนี้นะคะ flash drive ตัวนี้นะคะ ต้องใช้ต่อผ่านสาย USB OTG นะคะ แต่สำหรับตัวนี้ตัว OTG USB Flash Disk นะคะ เราสามารถใช้งานได้2ลักษณะเลยนะคะ ก็คือใช้ฝั่งนี้ต่อกับอุปกรณ์ USB ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ใช้ต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้นะคะ โอเค ก็เป็นอันว่าจบการแนะนำอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความจำของสมาร์ทโฟนเราแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็หาซื้อใช้ได้นะคะ มีขายทั่วไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำเสนออุปกรณ์อื่นๆต่อไป สวัสดีค่ะ